ไหนว่าควบรวมแล้วจะถูกแล้วจะดี ส่องบิลมือถือและคุณภาพเครือข่ายแล้วถามดังๆถึงผู้ถือหุ้น วันนี้เรามาพร้อมกับคำถามตัวใหญ่ๆ ที่เชื่อว่าอยู่ในใจหลายคน โดยเฉพาะตอนจ่ายบิลมือถือ และตอนที่เครือข่ายมันล่ม กับ Ahead of the Game Podcast ตอนที่ชื่อว่า ไหนว่าควบรวมแล้วจะถูกแล้วจะดี ส่องบิลมือถือและคุณภาพเครือข่าย แล้วถามดังๆถึงผู้ถือหุ้น เป็นไงล่ะครับ คำถามนี้มันจี๊ดเลยใช่ไหมครับ ไหนใครเคยบอกว่าการควบรวมของผู้ให้บริการมือถือรายใหญ่ จะทำให้ค่าบริการถูกลง ผ่านมา สอง ปีกว่าๆหลังดีลประวัติศาสตร์ True ควบรวม dtac ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมปี สองห้าหกหก ตลาดเหลือผู้เล่นหลักๆ แค่ AIS กับ True โฉมใหม่ แล้วบิลค่ามือถือของคุณคุณมันฟ้องว่าอะไรบ้างครับ บอกเลยว่าเสียงจากผู้ใช้นับ สิบ สิบ ล้านเลขหมายทั่วประเทศมันดังกระหึ่ม หลายคนกุมขมับแพ็กเกจเดิมที่เคยรัก โปรเดิมที่เคยใช่มันหายไปไหน โปรใหม่ที่ออกมา เออ ปริมาณเท่าเดิมแต่จ่ายเพิ่ม หรือจ่ายเพิ่มแต่ได้น้อยลง ไอ้โปรราคาถูกใจสบายกระเป๋าที่เคยมีให้เห็น มันกลายเป็น rare item ไปหรือเปล่า และบางคนถึงกับโดนโทรมาบังคับให้เปลี่ยนโปรโมชั่นเป็นตัวที่แพงขึ้นด้วย นี่เราไม่ได้มโนกันไปเองนะครับ มีข้อมูลตัวเลขที่น่าสนใจอย่างที่เคยมีการวิเคราะห์กันว่า ค่าใช้จ่ายต่อเลขหมายของผู้ใช้ True และ dtac เดิม และหลังควบรวมมันดีดขึ้นไปไม่น้อยเลย โดยเฉพาะค่าบริการแบบเติมเงิน อันนี้ค่าเฉลี่ย เอ อาร์ พี ยู นี่พุ่งขึ้นไปชัดเจนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่ผ่านมาเลยนะครับ สำหรับ AIS ก็ไม่ต่างกันครับ เมื่อดูจากบทวิเคราะห์จากโบรกเกอร์ต่างๆ คุณผู้ฟังท่านไหนมีประสบการณ์ตรง ฝากช่วยกันแชร์ในคอมเมนต์หน่อยสิครับ เผื่อสองค่ายมือถือนี้เขาจะแวะมาเห็นพอดแคสต์อันนี้ของเรากันบ้าง องค์กรคุ้มครองผู้บริโภคหลายแห่งก็ออกมาส่งเสียงดังๆว่า นี่มันกระทบประชาชนเต็มๆเลยนะ มีผลสำรวจที่ยืนยันว่าคนส่วนใหญ่รู้สึกได้ถึงภาระที่เพิ่มขึ้น จากการแข่งขันที่มันน้อยลงแบบเห็นๆ แล้วมันเกิดอะไรกันขึ้น ทำไมถึงปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปได้ ก็ต้องย้อนกลับไปมองการตัดสินใจของผู้คุมกฎอย่างกสทช.ที่ให้ไฟเขียวดีลควบรวมนี้ทำกลางเสียงคัดค้านและข้อกังวลมากมาย บอกว่ามีมาตรการควบคุมแล้วนะ จะดูแลราคาจะส่งเสริมรายย่อย แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันเป็นยังไงครับ มาตรการเหล่านี้มันเอาอยู่จริงหรือ หรือแค่พอเป็นพิธี มีคนเขาตั้งคำถามแรงๆนะครับว่าวิธีการตรวจสอบราคาของกสทช.เนี่ย ที่ว่าราคามือถือมันถูกลง มันสะท้อนความจริงที่ชาวบ้านเขาจ่ายกันจริงๆหรือเปล่า หรือว่าไปเอาโปรลับ โปรเฉพาะที่คนทั่วไปเขาเข้าไม่ถึง มาถัวเฉลี่ยให้ตัวเลขมันดูสวย มันก็อดคิดไม่ได้นะครับ พอเหลือผู้เล่นตัวจริงในสนามแค่สองรายแบบนี้ อำนาจต่อรองมันไปอยู่ฝั่งไหนกันแน่ อยู่ฝั่งผู้บริโภคอย่างเราๆ จะย้ายค่ายหนีไปไหนได้มากนัก นี่มันเหมือนบทเรียนราคาแพงที่สอนให้รู้ว่าเมื่อการแข่งขันถูกจำกัด ผลลัพธ์มันก็ออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ และล่าสุดเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆ ก็คือกรณีที่ระบบ ทรู ล่มไประยะเวลาหนึ่ง ประธาน ที ดี อาร์ ไอ ชี้ว่าเครือข่ายมือถือที่มันล่มเนี่ยสะท้อนปัญหาระบบโทรคมนาคมไทยที่เหลือผู้ให้บริการเพียงสองราย พบเหตุขัดข้องมากขึ้นหลังควบรวม และจากผลสำรวจจากมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคก็พบว่าผู้ใช้บริการ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ประสบปัญหาการใช้งานในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะเครือข่ายของบริษัทที่มีการควบรวมพบปัญหามากที่สุด เอาละครับ หลังจากที่เราส่องบิลค่ามือถือกันจนตาถลนไปแล้ว ถามดังๆถึงความรู้สึกของผู้บริโภคกันไปแล้ว ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังลองเปลี่ยนหมวกดูบ้าง จากหมวกของผู้บริโภคที่กำลังหัวร้อนมาสวมหมวกของนักลงทุนที่มองหาโอกาส พอชื่อตอนเราก็บอกแล้วใช่ไหมครับว่าถามดังๆถึงผู้ถือหุ้นด้วย ในความแพงขึ้นของค่าบริการ ในความน้อยลงของการแข่งขัน มันมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่สำหรับคนที่ลงทุนในหุ้นของ AIS หรือ True บ้างหรือเปล่า น่าสนใจนะครับว่าถึงแม้เศรษฐกิจบ้านเราจะดูเหนื่อยๆไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ แต่ถ้าไปดูผลประกอบการของสองค่ายนี้ โดยเฉพาะหลังจากที่ตลาดมันจัดระเบียบตัวเองใหม่แบบนี้แล้ว มันมีเรื่องให้เราต้องจับตาดู เริ่มที่ AIS หรือ ADVANC กันก่อนเลยครับ ปี สองห้าหกเจ็ด ที่ผ่านมากำไรสุทธิสวยๆเลยครับ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท โตขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน และล่าสุดไตรมาสหนึ่งปี สองห้าหกแปด ที่ผ่านมาก็ยังฟอร์มดีต่อเนื่อง กำไรอีกกว่า หนึ่งหมื่น กับอีก ห้าร้อย ล้านบาท ไม่ต้องพูดถึงความมั่นคงและปันผลที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ ทำให้นักลงทุนหลายคนเนี่ยอุ่นใจ มาดูที่ True กันบ้าง หลังจากควบรวมกับ dtac ใช้เวลาปรับโครงสร้างภายในกันพักใหญ่ ปี สองห้าหกเจ็ด ทั้งปีอาจจะเห็นตัวเลขขาดทุนสุทธิประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่ไตรมาสหนึ่ง สองห้าหกแปด ล่าสุดนี่แหละครับ True พลิกกลับมามีกำไรสุทธิได้แล้ว หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท นี่คือการ turnaround ครั้งสำคัญ เป็นสัญญาณว่าการลดต้นทุน การสร้าง synergy จากการควบรวม มันเริ่มออกดอกออกผลให้เห็นเป็นตัวเงินจริงๆแล้ว แล้วทำไมหุ้นกลุ่มนี้ถึงอาจจะดูมีอนาคตในสายตานักลงทุนล่ะครับ ทั้งๆที่ผู้บริโภคอาจจะกำลังบ่นอุบ ข้อแรกสงครามราคาน่าจะจบแล้วล่ะครับ เมื่อไม่ต้องแข่งขันกันตัดราคาดุเดือดเหมือนเมื่อก่อน ทั้ง AIS และ True ก็สามารถบริหารจัดการรายได้และกำไรได้ดีขึ้นมาก ต่อมาก็จะเป็นเรื่องทางฝั่ง True และ dtac พอเขาควบรวมกันมันก็มีต้นทุนที่ลดลงได้อีกเยอะนะครับ ทั้งโครงข่ายทั้งการดำเนินงาน นี่ก็คือโอกาสที่ตลาดกำลังมองหา ประการที่สามก็คือบริการเสริมขุมทรัพย์ใหม่นะครับ แพ็กเกจพรีเมียร์ลีกอย่างนี้เป็นต้น ทุกคนใช้ Data มากขึ้น บริการดิจิทัลใหม่ๆมากขึ้น ก็ผุดขึ้นมารองรับ สร้างรายได้เพิ่มให้กับบริษัทโทรคมนาคมแบบนี้ ประการสุดท้ายก็คือความเป็นหุ้น Defensive หุ้นตั้งรับชั้นดี คืออย่างที่บอกไปนะครับ เศรษฐกิจจะดีจะร้าย คนก็ยังต้องจ่ายค่ามือถือทำให้รายได้เนี่ยมันค่อนข้างนิ่ง เพราะฉะนั้นในขณะที่เสียงจากผู้ใช้นับสิบล้านอาจจะเต็มไปด้วยคำถามและความอึดอัดใจ แต่สำหรับห้องค้าหรือว่ามุมมองของนักลงทุน การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตลาดครั้งนี้อาจกำลังสร้างโอกาสในการเติบโตของกำไรให้กับบริษัทเหล่านี้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเห็นนักวิเคราะห์เริ่มมีมุมมองที่ดีขึ้นกับหุ้นกลุ่มนี้ ล่าสุดมีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรให้ AIS และ True อีกด้วย ทั้งๆที่สภาวะเศรษฐกิจไทยยังดูไม่ได้สดใสเลย อย่างล่าสุดนะครับ โมเดลการลงทุน Definite Set Select ซึ่งเป็นคำแนะนำการลงทุนโดยบลป. Definite ร่วมกับระบบโปรแกรมเทรดดิ้งของบล.หยวนต้า ล่าสุดนะครับก็มีการเอา True และ AIS เข้ามาในโมเดล Portfolio ด้วย จากการปรับเพิ่มประมาณการกำไรโดยนักวิเคราะห์ของทั้งสองบริษัทด้วยครับ ล่าสุดผลตอบแทนย้อนหลังของ Definite Set Select ยังคงเป็นบวกได้ในปีนี้ แม้ Set Index จะปรับลดลงไปแล้ว สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าทำผลงานได้เยี่ยมเลยครับ และนี่คือความจริงหลายมิติของประเด็นที่เราคุยกันในวันนี้ กับตอนที่ชื่อว่า ไหนว่าควบรวมแล้วจะถูกแล้วจะดี ส่องบิลมือถือและคุณภาพเครือข่าย แล้วถามดังๆไปถึงผู้ถือหุ้น หวังว่าผู้ฟังจะได้รับข้อมูลมุมมอง และแรงกระตุ้นให้ฉุกคิดนะครับ ว่าในทุกปรากฏการณ์มันมีผู้ได้รับผลกระทบ และก็มีผู้อาจจะมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่เสมอ การเท่าทันข้อมูล การวิเคราะห์อย่างรอบด้าน การตั้งคำถามที่ถูกต้อง มันคือสิ่งที่จะทำให้เราก้าวล้ำนำหน้าในทุกเกมครับ สำหรับวันนี้ผมเจษฎาสุขทิศ ซี อี โอ กลุ่มบริษัท Finnomena และ Ahead of the Game Podcast มองขาดทุกโอกาสการลงทุนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ